สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มากินข้าวนำยายติ๋วจ้า อันนี้นึ่งปลาไม่หวานนะคะ ที่เหลือเมื่อคืนนี้ค่ะ ยายติ๋วกับมานึ่งเห็ดอีกจ้ะ นึ่งเห็ดนะคะ อันนี้แจ่วบักกอกคือเก่าจ้ะ เห็นปะคะ แซ่บค่ะ ข้าวเหนียวอุ่นจ้า อุ่นข้าวเหนียวร้อนๆ มาเด้อค่ะเด้อ กินนำยายติ๋วจ้า ยายขอเอานี่ลงเนาะค่ะเนาะ หนึ่งปลา ยายใส่ถ้วยอันนี้อุ่นจ้ะ มะกอกเป็นในๆเลย อืมแซ่บ นึ่งเห็ดนางรมแซ่บแซ่บจ้ะหนึ่งปลาผักบุ้งเมื่อคืนนี่ไข่ป่าห่อนห่อน <laughs> ของชอบจ้า อิ่มแล้วลูก หมดไหม โอเค เอาถุงออก ไว้ให้ยาย เอาถ้วยไปเก็บสิคะ มาถ้วยมาให้ยายก็ได้
ก็ได้ค่ะ
อืม นี่
แค่หนูเห็นจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ไม่ติดหรอกค่ะ แต่ว่าอย่าเปิดดังอืมยายจะแบ่งกินจ้ะ ย่างทั้งสองตัวแล้วจ้ะ ย่างทั้งสองป่า นี่ พี่น้องคอยสิเห็นน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้ไว้ให้แม่น้ำข้าว อืมมามามา พี่น้อง สุขูสุคนแซ่บหลายจ้ะให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพ่อลุงเอ้ยแม่หวานเอ้ยให้พ่อเจอแต่สิ่งดีๆปลาแซ่บๆก็ได้กินน้ำคนเฮาหักกันที่ใจเนาะค่ะเนาะอืมมันไปบ่ไหล เมื่อคืนนี้ลูกเต้ากินน้ำบ่ได้เห็นหน้ายาย นึ่งเห็ดนางรมนะคะ ได้ล้างสองสามน้ำ ล้างแล้วยายมาเอาเกลือเศร้า หนึ่ง ให้มันออกนัวๆจังหน่อย เกลือเศร้ารสดีเศร้า แต่บ่ใส่ผงชูรส ใส่รสดีนิดนึง ไปมันนัวๆ ไข่ปลา แซ่บหลายมากเลย เกือบได้ตำ หอม กระเทียม แล้วบ่ใส่พริก ถ้าหลานกินน้ำ รากผักชีข่าตะไคร้ใบมะกรูด เอาไข่ออกมาซาวเลยจ้ะ ซาว แล้วก็ยัดเข้าไปหนึ่งไม้ หอมนัวดีปะยัง เห็ด แซ่บๆ กินเข้าไปมันก็นัว ยอม ยอมกินข้ามหน่อย ไข่ ยายกินมุมม่ามเนี่ยกินมือเนี่ย คือยายกินคนเดียวเลยจ้ะ อืม เห็ดกันหนึ่งกิโลหนึ่งยายกระแบงออกมาหน่อยหนึ่งเฉพาะกินจ้ะ กินกัดได้ว่างได้ บ้านเฮา เฮากินผู้เดียว ลูกสาวกับบ่อยู่ เพิ่นไปเฮ็ดบุญร้อยวันหายาเพิ่น อืม ปลาแม่น้ำเนาะ เนื้อแน่นแน่น หอม ยายอยากดูดในบัก กอก ในมะกอกในมะกอก อืม อืม แซ่บ เปรี้ยวๆหวานๆหอมๆ บักกอกสองหน่วย กระเทศสามหน่วย พริกดิบเสียบหนึ่ง ปลาร้าสับน้องแพรว่า ใส่แค่ปลาแดกโต ปลาร้าโต ไปบ่ไร หอมปลาร้าสุดยอดเลย แต่ว่าแก้วยายนี่จะ คือเคยเห็นเคยเห็นเนาะยายจะปิ้งหอมปิ้งกระเทียมหลายๆยายมัก ไข่นี่ลูกตั้งจงไว้ให้ยายเด้อ ไข่ปาง บ่สั่นนำแต่เมื่อคืนนี่เบิดละ เห็นแม่มัก พี่น้อง ได้กินแล้วนี่เนาะขนมเนาะ <laughs> ลืม ยายจะดูดในบักกอกอีกจ้ะ สองใน พี่น้อง มา บางคนมายายมันปลึกกับข้อเด้เฮ็ดจังไดน้อย ยายดูดยายจะเอาลิ้นดันไว้จ้ะ <laughs> เอาลิ้นดันในมันไว้ ไว้มันเข้าไปข้างในดูดอยู่ข้างนอก นะคะ อืมแซ่บแล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ย ยังบ่อิ่มคลิปยาวละ อืม กินคำนี้ยายขอจบคลิปนะค่ะเด้อ แต่ว่ายายจะกินต่ออยู่ แซ่บ ไข่ปลา คำนี้ก็คุยแก้ว คำโอ พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายเลิฟๆทุกคนจ้า